ในหมู่บ้านชนบทที่อยู่ห่างไกลมีเด็กชายเม่นเด็กชายกละและเด็กชายเหน่งเป็นเพื่อนกัน ทั้งสามมีอายุไล่เลี่ยกันคือ 8 9 และ 10 ขวบ เด็กชายเม่นโตสุด ส่วนเด็กชายเหน่งอายุน้อยสุด พวกเขาจะเล่นซนกันตามประสาเด็กชายทั่วไป วันหนึ่ง เด็กทั้งสามคนได้ชักชวนกันเข้าไปเล่นในป่าท้ายหมู่บ้าน แต่ว่าป่าแห่งนี้ พวกผู้ใหญ่มักจะไม่ค่อยให้เด็กเข้าไปเล่นเพราะกลัวอันตรายต่างๆ รวมถึงที่ป่านั้นก็รกร้างไม่ค่อยมีคนเข้าไป แต่ด้วยความซนของเด็กทั้งสามทำให้คำเตือนของผู้ใหญ่ไม่ได้อยู่ในความคิดของพวกเขาสักเท่าไหร่ เด็กทั้งสามเดินเข้าไปในป่าที่มีความรกและมืดครึ้ม เด็กชายเม่นเป็นคนเดินนำหน้า รองลงมาคือเด็กชายแกละ ส่วนเด็กชายเหน่งเดินตามหลังสุด พากันพูดคุยกันเสียงดังเจี๊ยวจ้าว นกกางเขนบินผ่านหัวของเด็กทั้งสามไปมา พร้อมทั้งส่งเสียงร้องเหมือนเข้ามาทักทายผู้มาเยือน จักจั่นร้องดังมาแต่ไกลและไม่นานก็หยุดร้องเพราะได้ยินเสียงเดิน นกกะลาหัวขวานใช้ปากอันแข็งแรงเจาะไปที่ต้นไม้ดังโป๊กโป๊กคล้ายกับเสียงคนกำลังสร้างบ้าน ต้นหญ้าเล็กใหญ่ขึ้นสลับกันและดูอุดมสมบูรณ์เพราะไม่มีใครเข้ามาทำลาย มีเพียงทางเดินเก่าๆที่แทบจะมองไม่เห็นเพราะความรกของต้นหญ้า เด็กทั้งสามเดินตามทางเดินที่รกเข้าไปในป่าลึก สักพักใหญ่พวกเด็กๆก็มาถึงกลางป่า พวกเขาสังเกตเห็นว่าในบริเวณนั้นมีความเงียบวังเวงแปลกๆ เสียงนกหรือเสียงจักจั่นแทบไม่มีให้ได้ยิน เมื่อมาถึงบริเวณต้นไม้ใหญ่เด็กชายเหน่งก็พูดขึ้นว่า
ฉันหิวน้ำ เราจะหาน้ำกินได้จากที่ไหน ฉันก็เหมือนกัน
เด็กชายเม่นพูดพร้อมทั้งกลืนน้ำลายเพื่อดับความแห้งภายในลำคอ
งั้นเราต้องหาน้ำแถวๆนี้กิน เพราะที่นี่ก็ห่างจากหมู่บ้านที่เรามาไกลมาก จะกลับไปกินที่บ้านคงไม่ไหว
เด็กชายเหน่งออกความเห็น ว่าแล้วเด็กทั้งสามก็พากันเดินหาลำธารที่พวกเขาคิดว่าน่าจะมีอยู่ในป่าแห่งนี้ พอเดินมาได้สักเดี๋ยว เม่นผู้เดินนำหน้าได้ทำมือให้ทั้งสองหยุดเหมือนกับเห็นอะไรบางอย่าง แล้วกระซิบเบาๆว่า
ข้างหน้าเป็นเหมือนเจดีย์ร้าง เราค่อยๆเดินไปดูกันดีกว่า เผื่อว่าจะมีอะไรน่าสนใจ
ทั้งสามจึงค่อยๆเดินเข้าไปอย่างเงียบๆจนถึงด้านนอกของเจดีย์พวกเขาเดินสำรวจรอบๆเจดีย์ปรากฏว่าที่ฐานของเจดีย์นี้มีบันไดให้เดินลงไปคล้ายถ้ำ พวกเด็กค่อยๆเดินตามบันไดลงไปเรื่อยๆ จนเห็นมีแสงไฟอยู่ภายใน พร้อมกับได้ยินเสียงคล้ายคนพูดกันดังลอยมาจากข้างใน พวกเขาจึงเดินเข้าไปยังต้นเสียงเพื่อจะดูว่าเป็นเสียงของใครที่กำลังพูดคุยกัน เมื่อถึงตรงกลางอุโมงค์ที่เป็นลักษณะคล้ายห้องโถงเด็กทั้งสามคนก็เห็นชายฉกรรจ์ 4-5 คนกำลังล้อมวงกันอยู่ ตรงกลางของพวกเขานั้นเป็นทรัพย์สินที่ชายพวกนั้นปล้นมาได้ เมื่อเด็กทั้งสามคนเห็นว่าชายกลุ่มนั้นเป็นโจรก็ตกใจ เอามือปิดปากตัวเองเพราะกลัวว่าโจรจะได้ยิน เม่นทำมือพร้อมกับจุปากเบาๆกับเหน่งและแกละ เพราะกลัวว่าทั้งสองคนจะส่งเสียงให้โจรได้ยิน แล้วเด็กทั้งสามก็ซ่อนตัวที่หลังก้อนหินใหญ่แล้วมองดูผู้ชายพวกนั้นต่อ หนึ่งในชายกลุ่มนั้นได้พูดขึ้นว่า
คราวนี้เราปล้นมาได้เยอะกว่าครั้งก่อนมาก พวกเราคงสบายไปหลายวัน
ใช่พี่ งั้นเรามาแบ่งของกันเถอะ เดี๋ยวใครจะมาเห็นซะก่อน
ชายอีกคนพูด แล้วพวกเขาก็ทำการแบ่งทรัพย์สินกัน ชายคนหนึ่งได้สมบัติน้อยกว่าเพื่อนจึงได้พูดขึ้นว่า
ทำไมของข้าได้น้อยจังทั้งๆที่เหนื่อยเหมือนกัน แถมยังเสี่ยงตายอีกต่างหาก
คนที่เป็นหัวหน้าโจรพูดขึ้นว่า
ก็เองเพิ่งมาใหม่ก็ต้องได้น้อยกว่าเป็นธรรมดา อยู่ไปนานๆเดี๋ยวก็ได้เท่ากัน
เมื่อชายที่ได้ของน้อยกว่าเพื่อนได้ยินดังนั้นก็รู้สึกไม่พอใจเหมือนโดนเอาเปรียบจึงพูดขึ้นด้วยความโมโห
งั้นผมจะเลิกทำแล้ว ไม่ไปปล้นใครอีกแล้ว ครั้งนี้ครั้งสุดท้าย
เมื่อหัวหน้าโจรได้ยินดังนั้นก็ยกปืนขึ้นมาจ่อไปที่หัวของชายคนนั้นแล้วก็พูดว่า
ถ้าเองเลิก เองก็ได้ทำเป็นครั้งสุดท้ายแน่
พร้อมกับขึ้นไกลปืน ชายคนที่โดนปืนจี้กลัวจนตัวสั่นยกมือไหว้หัวหน้าโจรแล้วพูดว่า
ขอโทษครับลูกพี่ อย่าฆ่าผมเลย
เด็กชายแกละที่เห็นเหตุการณ์ใจเต้นด้วยความกลัว เพราะความเหี้ยมโหดของโจรกลุ่มนั้น นี่ขนาดพวกเดียวกันยังจะฆ่ากันได้ลง แล้วถ้าพวกมันเห็นเด็กๆอย่างพวกเขามารู้เรื่องราวที่พวกมันไปปล้นชาวบ้านมา มันคงไม่ปล่อยพวกเขาไว้แน่ นายแกละคิดในใจ พลางถอยหลังออกมาก้าวหนึ่ง แล้วบังเอิญเท้าได้ไปเหยียบกิ่งไม้แห้งจนหักเสียงดังเปรี้ย พวกโจรทั้งหมดได้ยินจึงหันมาทางต้นเสียงพร้อมกัน แล้วคว้าปืนมาคนละกระบอก ตรงมาทางก้อนหินใหญ่ที่เด็กๆหลบอยู่ เด็กทั้งสามค่อยๆก้มคลานออกมาจนมาถึงทางออกที่ฐานของเจดีย์จากนั้นก็รีบวิ่งหนีเข้าไปในป่า ฝ่ายโจรที่เดินออกมาจนถึงทางออกของเจดีย์ก็เห็นหลังของเด็กทั้งสามกำลังจะลับตาจึงพากันออกตามหา เมื่อเด็กวิ่งมาได้สักพักก็พากันเหนื่อยหอบ ประกอบกับหิวน้ำและยังไม่ได้กินทำให้หมดแรงที่จะวิ่งต่อ จึงตัดสินใจพากันนอนหมอบซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ทึบต้นหนึ่ง เมื่อโจรทั้งห้าคนตามมาสักพักแล้วไม่เจอเด็กจึงได้แยกย้ายกันค้นหาโดยไปคนละทาง เพื่อที่จะได้กระจายการค้นหาให้กว้างยิ่งขึ้น เมื่อโจรคนหนึ่งได้เดินมาถึงใกล้ๆกับบริเวณที่เด็กทั้งสามซ่อนตัวอยู่ พวกเด็กพากันนิ่งแทบไม่หายใจด้วยความกลัว แล้วมองผ่านช่องของใบไม้พอให้เห็นโจรได้ พวกเด็กจำได้ว่านี่คือหัวหน้าโจรผู้เหี้ยมโหด ก็ยิ่งกลัวเพราะเห็นในมือกำปืนไว้แน่นเหมือนพร้อมที่จะยิงตลอดเวลาหากพบพวกเขา ขณะที่หัวหน้าโจรยืนหันซ้ายหันขวาอยู่บริเวณนั้น เด็กชายเม่นก็ได้มองไปเห็นรังผึ้งรังหนึ่งที่อยู่บนกิ่งไม้ใกล้ๆกับที่โจรคนนั้นยืนอยู่ เขาจึงค่อยๆหยิบก้อนดินมาก้อนหนึ่ง แล้วขว้างไปที่รังผึ้งนั้นแล้วรีบนอนหมอบเหมือนเดิม หลังจากนั้นผึ้งก็แตกกระจายพากันบินว่อนไปรุมเกาะและต่อยหัวหน้าโจรอย่างไม่ปราณีทำให้โจรต้องวิ่งหนีไปอย่างไม่คิดชีวิตเนื่องจากความเจ็บปวดจากเหล็กในของผึ้งที่ฝังไว้เต็มหน้าและตามตัว เมื่อฝูงผึ้งเริ่มสงบลง และเห็นว่าตรงนั้นไม่มีโจรอยู่แล้ว เด็กทั้งสามจึงค่อยๆคลานออกมาจากพุ่มไม้เพื่อที่จะไปต่อ เมื่อทั้งสามเดินไปได้สักหน่อย ก็เจอทางเดินที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้งที่หล่นลงมาเต็มพื้นไปหมด เด็กชายเหน่งจึงบอกว่า
เราต้องค่อยๆเดินโดยไม่เหยียบใบไม้
แล้วบอกให้แกละและเม่นเดินตามเขามา เด็กทั้งสามค่อยๆใช้เท้าสอดไปใต้ใบไม้เพื่อเดินไม่ให้มีเสียงดัง เพราะถ้าเหยียบบนใบไม้ที่แห้งกรอบจะมีเสียงดังทำให้พวกโจรอาจได้ยินได้ แต่ว่าในการเดินแบบนี้จะต้องค่อยๆและช้าๆด้วยความระมัดระวัง จนในที่สุดทั้งสามก็เดินผ่านบริเวณใบไม้แห้งนั้นมาได้ แต่บริเวณนั้นก็ยังเป็นกลางป่าซึ่งห่างไกลจากบ้านผู้คนนัก พวกเด็กจึงต้องพากันรีบออกจากป่าให้เร็วที่สุด ขณะที่เด็กๆเร่งฝีเท้ายิ่งขึ้นนั้นอยู่ๆก็มีเสียงไอของคนดังขึ้นทางข้างหลังของพวกเขา เด็กๆตกใจกลัวรีบพากันวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต แต่ทั้งสามก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อหนึ่งในโจรกำลังยืนอยู่ดักหน้าพวกเขา เมื่อโจรคนนั้นเห็นเด็กๆเตรียมจะอ้าปากร้องจึงทำท่าจู้ปากเบาๆ พร้อมทั้งกระซิบว่า
ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวข้าจะพาหนี ตามข้ามา
เด็กๆเห็นโจรคนนั้นก็จำได้ว่าเป็นคนที่ได้สมบัติที่ถูกแบ่งน้อยที่สุด เมื่อเห็นดังนั้นและไม่มีทางเลือกอื่น เด็กทั้งสามคนจึงตกลงทำตามที่โจรคนนั้นบอก พวกเขาได้เดินตามโจรคนนั้นไปอย่างเร่งรีบ จนกระทั่งจำได้ว่าใกล้จะถึงเขตชายป่าที่มุ่งไปสู่หมู่บ้านของพวกเขาแล้ว เมื่อโจรใจดีพาเด็กๆมาถึงชายป่าอันเป็นที่โล่งแล้ว ก็บอกให้เด็กๆรีบกลับบ้านไป พวกเด็กยกมือไหว้ขอบคุณ แล้วโจรคนนั้นก็กลับเข้าไปในป่า สักพักก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดมาจากข้างในป่า พวกเด็กๆรีบวิ่งเข้าไปในบ้านอย่างไม่คิดชีวิต แล้วเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พวกผู้ใหญ่ฟัง ผู้ปกครองของเด็กพากันไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ ตกเย็นของวันนั้น ได้มีข่าวจากผู้ใหญ่บ้านแจ้งว่า กลุ่มโจรได้ถูกจับตัวแล้วทั้งหมด4 คน ส่วนอีกคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตในป่า เนื่องจากหักหลังกันเอง